ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะเป็นวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม พศ 2564 นั่นเองก็ศุกร์ทั้งวัน เมื่อวานเป็นวันพฤหัสที่ 20 นะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โห นะครับ เกือบเป็นลมกันเลยทีเดียวร้อนก็ร้อน แต่ว่าเป็นวันดีนะครับ แต่ก็ยังดีใจที่เฮ้ยลูกค้ารับรถเยอะมากๆ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย <laughs> ดีใจไหมก็ดีใจได้ขาย <laughs> ก็เมื่อวานพี่ต่ายก็โอ้โหแทบไม่มีเวลาตอบแชทตอบลูกค้าโทรกลับอะไรโอ้แทบไม่มีเวลาเลยนะครับ ของโชว์รูมนี่ก็ 3 คันละตอนแรกจะโชว์รูม 2 คันใช่ไหมแล้วกำลังกินข้าวอยู่เลย ถ่ายวิดีโออะไรเสร็จกำลังกินข้าว ช้อนคาปาก ลูกค้ารู้ว่ารถมาเนี่ยได้วันนี้วันเดียววันอื่นไม่ได้แล้วต้องออกวันนี้วันเดียว <laughs> ทิ้งช้อน <laughs> ออกจากร้านข้าวเลยลืมโทรศัพท์วกกลับไปเอาอีก <laughs> เสียเวลากว่าเดิมอีก แล้วก็เสร็จก็ไปส่งลูกค้าที่พุทธไธสงนะครับ แล้วก็รับจองลูกค้าทางเพจอีก 2 คัน เมื่อวานก็ต้องถือว่าโอ้โหวันดีมากๆ ทั้งขายทั้งจองกันเลยทีเดียว แล้วก็มี FC ถามมานะครับ พี่ต่าย ไอ้รถที่แต่งเนี่ยที่ใส่แม็กใส่แม็กซิ่งเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาทำไมมันยื่นไม่เท่ากัน อันนั้นก็เป็นทุกคันนะครับ <laughs> บอกเลยสบายใจได้ <laughs> ไปดูได้คันไหนที่ใส่เห็นทุกคันครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มี FC ขอมาเป็นแคปหนึ่งรุ่นรุ่นไหนเดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูเชิญครับ ครับแล้วก็จะเป็นคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ อยากจะบอกว่าการพูดรอบนี้นะครับเป็นครั้งที่ 2 แล้ว เมื่อกี้นะครับถ่ายน้ำไหลไฟดับพูดเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ลืมใส่ไมค์ <laughs> ให้บ้าเอ้ย <laughs> อ่ะนะครับโดยรุ่นนี้ที่ FC ของพี่ต่ายขอมาก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA สีเทานั่นเอง ราคาเงินสดคันนี้ของเขาจะอยู่ที่ 730,000 บาทนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ายังไง ดาวใช้เงินดาวเท่าไหร่ 30,000 กว่าบาทก็ออกได้แล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้มันยังไม่ได้หักพวกแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆนะ 30,000 กว่าบาทเนี่ยเอาทีนี้เรามาดูว่าเหตุผลอะไรนะครับที่เจ้าตัว LDA คันนี้มันขายดิบขายดีนักหนาหนึ่งแหละด้วยราคาที่มันไม่แพงนะครับเพียงแค่ 730,000 บาทเท่านั้น แต่ว่ามันได้มาด้วยหน้าตาของมันที่หรูๆแบบนี้เลย กระจังหน้า 2 ชั้นนะครับแบบโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีโครเมียมเช่นเดียวกัน แล้วก็ไฟหน้าของเจ้าตัว LDA คันนี้มันมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกัน แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ ข้อดีของการใช้เลนส์นะครับ มันทำให้แสงไฟเนี่ย ส่องไปเป็นเส้นทางตรงแล้วก็ส่องได้ไกลไม่รบกวนสายตาของผู้อื่นนั่นเองไฟ daylight มีมาให้นะครับตัวนี้แล้วทีนี้เรามาดูกันบ้างเกรด LDA มีการใส่ไฟตัดหมอกมาให้เป็นหลอดไฮโดรเจนนั่นเองไฟเลี้ยวจะอยู่คู่กับเจ้าไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูด้านข้างกันบ้าง เมื่อกี้จะขึ้นรถไปแล้วนะกำลังจะปิดประตู <laughs> เห็นไมค์วางอยู่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก็ได้เนี่ย ไอตัวเนี้ย <laughs> วางอยู่ที่เบาะฝั่งคนผู้โดยสารนะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ การที่จะมาพูดภาคทับใหม่เนี่ย มาพูดใหม่ดีกว่าเราได้เห็นรถได้อารมณ์มากกว่าทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างก่อนจะไปด้านข้างเรามาระบบความปลอดภัยนิดนึงด้วยราคาเพียงแค่ 730,000 บาทแต่ความปลอดภัยเขาก็ไม่ได้ละเลยนะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับแล้วก็ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าโครงสร้างนิรภัยไม่ใช่โครงสร้างนิรภัยดิโครงสร้างไอตัวห้องโดยสารนะครับมันออกแบบมันถูกทำขึ้นจากพวกเหล็กกล้านะครับดูดซับแรงกระแทกได้ดีช่วยให้ผู้โดยสารปลอดภัยมากขึ้นเวลาเกิดเหตุไม่คาดฝันนั่นเอง ส่วนด้านข้างนะครับของเขาก็จะหล่อๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กขนาด 17 นิ้วแม็กแท้ของ Isuzu นะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็บันไดข้างนะครับมีมาจากโรงงานเลยมือจับเป็นแบบโครเมียมกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นั่นเองทีนี้เราไปดูใกล้ๆกันไป แม็กตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็นอารมณ์ที่สปอร์ตมากๆเลยนะแล้วก็ยังเป็นของแท้จาก Isuzu เลยทีเดียวโดยเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น 255 65 17 นั่นเองเป็นยาง Bridgestone นะครับตัวนี้ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูลายยางนิดนึงกันสะเทือนด้านหน้านะครับก็จะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สเชสซีมีขนาดที่ใหญ่รองรับการบรรทุกได้มากขึ้นบันไดข้างนะครับถูกติดตั้งมาจากโรงงานแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับตรงกระจกมองข้างก็มีมานอกจากมันเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยแล้วมันยังมีความหรูหราอีกด้วย ตัวสัญลักษณ์ Highlander นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันใบปัดน้ำฝนนะอันนี้เราสามารถยกได้แบบนี้เลยนี่ เสาอากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเส้นเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูด้านท้ายกันบ้าง ก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกๆท่านที่ติดตามพี่ต่ายนะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศเกาหลีอิสราเอลไต้หวันอะไรเงี้ยอยู่ยะลาธิวาสก็มีนะของพี่ต่ายมีแล้วนะโอ้โหดีใจมากๆไม่คิดว่าเขาอยู่ไกลขนาดนี้เขาจะมาดูเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ วันก่อนนะพี่ต่ายก็เรียกว่า อ่านข่าวเห็นก็เรียกว่าพี่น้อง แรงงานไทยนะครับที่อิสราเอลโดนเขาเรียกว่าโดนลูกหลง ฮามาสกับอิสราเอลเขายิงกันนะแล้วจรวดที่ฮามาสเขายิงมาตกที่แคมป์คนงานไทยกำลังนั่งกินข้าวกันเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ไปทำงานได้ไม่เท่าไหร่เอง3 วันมั้งก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานที่อิสราเอลนะครับยังไงก็ระวังตัวมากเป็นพิเศษเนาะช่วงนี้ไม่ใช่ว่าได้ยินเสียงเขายิงกันมัวจะไปถ่ายวิดีโอส่งให้เพื่อนดูนะอันนั้นไม่ต้องนะครับเขายิงกันเนี่ยได้ยินเสียงไซเรนเตือนอันนี้วิ่งหลบเข้าหลุมหลบภัยหลบหาที่ปลอดภัยก่อนนะถ่ายลูกจรวดเนี่ยมันไม่เหมือนกับถ่ายรถยนต์ถ่ายรถยนต์มันไม่มีอะไรได้ความสวยงามถ่ายจรวดดีไม่ดีเดี๋ยวมันตกใส่นะเพราะฉะนั้นระวังตัวกันนิดหนึ่งเด้อ ทีนี้เรามาดูช่วงล่างกันบ้างตัวด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นแหนบเนี่ยแหนบ3แผ่น แหนบแผ่นบนนะครับมันถูกออกแบบให้ยาวที่สุดอันนี้ก็เป็นเพราะว่าเฮ้ยมันไม่ต้องรับน้ำหนักมากนั่นเองมันมีความยืดหยุ่นได้มากเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวิ่งเปล่าๆเจ้าตัวด้านบนมันจะทำงานนะแล้วก็ยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นขอบ17นะเป็นกระทะ ตัว กันชนท้ายถูกออกแบบให้เข้ากับเจ้าตัว LDA คันนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED หรูหรามากๆเลยทีเดียว อีกหนึ่งอย่างนะครับระบบความปลอดภัยที่พี่ต่ายชอบมากๆแล้วก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถสมัยนี้เนาะก็คือเจ้าตัวกล้องมองหลังนั่นเองก็มันสะดวกสบายตรงที่ว่าเฮ้ยเวลาที่เราจะถอยหลังเราจะเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมนั่นแหละ มันอยู่ตรงนี้ นี่เวลามือจับประตู <laughs> ให้เวลาก็จวนเข้ามาแล้วโมงครึ่งก็สายมากๆแล้วมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับใช้งานได้ง่ายแล้วก็ กระบะท้ายนะครับถูกออกแบบให้มีขนาดกว้างแล้วก็เป็นเหล็กชิ้นเดียวขึ้นรูปทำให้ทนทานแข็งแรงนะครับลดโอกาสการเกิดสนิมแล้วก็บรรทุกสินค้าได้มากขึ้นทำให้ประหยัดต่อเที่ยวนั่นเอง หัวล้านในหัวล้าน <laughs> บางครั้งนะครับงานมันเยอะเกินมันเรียงลำดับไม่ถูก บางทีจะทำอันนี้ก็คิดอันนั้นเลยไม่ได้เลยสักอย่างเลยทีเนี้ย ก็ ใครที่เลือกเจ้าตัวเกรด LDA คันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ขายดีมากๆรถมาเยอะมากๆรุ่นนี้ของพี่ต่ายสั่งสีขาวสีขาวอยู่ไหนยังไม่รู้เลย <laughs> มาเป็นล็อตเป็นล็อตช่วงนี้สีเทามาเยอะนะเดี๋ยวเราไปพาไปดูภายในกันแป๊บหนึ่งไป เมื่อกี้เราเห็นภายในกันแล้วแวบหนึ่งทีนี้เรามาดูกันแบบเต็มๆตากันบ้างอันนี้จะเป็นห้องโดยสารของเจ้าตัวเกรด LDA คันนี้นะครับประตูบานแคปเนี่ยถูกออกแบบให้เปิดได้กว้างถึง 90 องศาเลยทีเดียวข้อดีของการเปิดประตูแคปได้กว้างถึง 90 องศาก็คือเวลาที่เราจะขึ้นลงตรงช่องแคปนะครับหรือว่าเอาสัมภาระไปวางมันสามารถทำได้อย่างง่ายดายเพราะมันกว้างขวางและก็สะดวกสบายนั่นเองเหมือนที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูในตอนนี้เลยในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเครื่องมือเก็บยางอะไหล่ แล้วก็อีกตรงหนึ่งนะครับที่อยู่ฝั่งนู้นไม่มีอะไรโล่งๆเลยทีเดียว ก่อนที่จะออกรถใหม่นะครับพี่ต่ายแนะนำนิดนึงให้ FC ทุกท่านนะครับตรวจเช็คก่อนเฮ้ยเรามียางอะไหล่ไหมนะครับไอตัวถอดยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือนะครับถอดล้อเนี่ยมันมีไหมเนาะเพราะฉะนั้น ก่อนออกนะสำคัญมากๆให้ตรวจเช็คก่อน เพราะว่าการที่เราเอารถออกไปจากโชว์รูมแล้วเขาไม่สามารถรับผิดชอบให้เราได้ในภายหลังนั่นเอง ประตูด้านข้างของเจ้าตัวเกรด LDA คันนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่ายังไงมันบุนุ่มด้วยผ้านะครับก็ต้องบอกว่าหรูหรามากๆเลยทีเดียวกระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าได้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ที่เราควบคุมกระจกแล้วก็ล็อกประตูนั่นเองทีนี้เราไปดูเบาะนั่งคู่หน้ากันบ้างเบาะนั่งของเขานะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันมาพร้อมกับความหรูหรามากๆเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับอันนี้นะครับนอกจากมันสวยงามหรูหราแบบนี้แล้วนี่นะสวยงามหรูหราแบบนี้แล้วมันยังไม่ร้อนอีกนะเวลาที่เราจอดตากแดดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูด้านในนิดนึงไป ก่อนที่จะเอาคันนี้ไปโชว์นะครับภายในห้องโดยสารมันก็จะเป็นแบบ <laughs> ไม่ภายในคอนโซลมันก็จะบริเวณคอนโซลมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าโอ้มันออกแบบมาหรูหราจริงๆเลยใครที่เลือกใช้คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับนี่ ให้ดู ระบบความบันเทิงที่มานะครับมันก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด7นิ้วนี่เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะรองรับพวกเขาเรียกว่ายังไงสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับสามารถเชื่อมต่อกับเจ้าหน้าจอตัวนี้ได้แล้วก็แอร์นะครับพี่ต่ายชอบมากๆเลยมันออกแบบมาให้มีความหรูหราแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆมีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่นเจ้าฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์แน่นอนครับเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติไม่มีให้เลือกในเกรด LDA นะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบขับอารมณ์แบบสปอร์ตปื๊ดปาดปื๊ดปาดนะครับพลาดไม่ได้กับเจ้าตัวเกียร์ตัวนี้ให้อัตราทดที่ต่อเนื่องแล้วก็ขับสนุกมากๆนั่นเองพวงมาลัยนะครับของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนี่ เดี๋ยวขยับออกนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงให้ที่พวงมาลัยแล้วก็เขาเรียกว่าหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับก็มีขนาดใหญ่ถึง 4.2 นิ้วนั่นเองสามารถแสดงข้อมูล ต่างๆที่เราต้องการทราบได้ปริมาณเชื้อเพลิงนะครับความร้อนเลขกิโลเมตรแล้วก็ความเร็วที่เป็นดิจิตอลทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูเครื่องยนต์กันนิดหนึ่งนะครับไปอันนี้จะเป็นตัวปรับระดับไฟหน้านะ แป๊บหนึ่ง ก็เครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว LDA คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 ในเจเนอเรชันที่ 2 แล้วเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้า แล้วก็แรงบิดนะครับจะมีมากถึง 350 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับแรงม้ามาที่รอบ 3,600 รอบแรงบิดนะครับมาที่รอบกว้างมากๆก็คือตั้งแต่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่าโหสุดยอดมากๆนะครับเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆมันมีขนาดเล็กมันปล่อยพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยนะแล้วก็มีความประหยัดน้ำมันด้วยความแข็งแรงทนทานนะครับแน่นอนแหละอีซูซุของเรานะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผลิตหลายล้านเครื่องแล้วเพราะฉะนั้นมีการรับประกันเครื่องยนต์อยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะอันนี้มีการซื้อการรับประกันเพิ่มได้ด้วยนี่ แล้วก็เราอย่าลืมนะครับเอารถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดด้วยนะครับก็คือ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรนั่นเอง โอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องขอเวลาไป เขาเรียกว่าตอบลูกลงขอบคุณนะครับลูกค้าที่ออกรถเมื่อวานแล้วก็ลูกค้าที่จองรถเมื่อวานก็เขาเรียกว่ายังไง จะได้นะครับ ไปทำอย่างอื่นต่อ คือรีบลงขอบคุณให้เสร็จแล้วก็ตอบทางแชททางช่องอะไรเงี้ยทำให้มันเรียบร้อยนะครับ จะได้ มีเวลาเขาเรียกว่ายังไงรับลูกค้าใหม่กับเขาบ้างช่วงนี้ลูกค้าหน้าร้านไม่มีโอกาสได้รับเลยตอบทางแชททางเพจอย่างเดียวทางช่องด้วยครับก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าก่อนจะไปทิ้งท้ายไว้นิดนึงใครที่ขอเจ้าตัว LDA 4 ประตูไว้ตัวเตี้ยสีดำนะเดี๋ยวพี่ต่ายมาถ่ายให้วันพรุ่งนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ